สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ปอภูมิใจนำเสนอรายการภูมิไทย สารคดีความรู้ภูมิปัญญาสร้างชาติ ที่สืบทอดเอกลักษณ์ความเป็นไทยมาจนถึงปัจจุบัน ทางช่องทรูปลุกปัญญา โทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรมครับ สำหรับสารคดีชุดคนของแผ่นดิน ซึ่งจัดทำขึ้นโดย ชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลในตอนนี้ ปอจะนำเพื่อนๆไปฟังเรื่องราวจากผู้เชี่ยวชาญด้านข้าวกันบ้าง เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมภาคภูมิใจที่ได้เกิดขึ้นมาบนผืนแผ่นดินทองที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้ครับ เชิญชมพร้อมๆกันครับ สำหรับความรู้เกี่ยวกับข้าว จากผู้ที่ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลท่านแรก ในช่วงต่อไปครับ เรามาพูดคุยกับปราชญ์ด้านเกษตรท่านอื่นกันต่อเลยครับ น่าภูมิใจใช่ไหมครับ ที่บ้านเมืองของเรายังมีคนไทยเก่งๆอีกมากมาย ที่ได้ใช้ความรู้ของตัวเอง และโอกาสจากทุนพระราชทานมูลนิธิอานันทมหิดล เพื่อพัฒนาด้านการเกษตรกรรม ตามแนวทางพระราชดำริของพระมหากษัตริย์นักพัฒนาของเรา และคราวหน้าครับ เรามาร่วมสำนึกในคุณค่าภูมิปัญญาของบรรพชนกันใหม่ ในรายการภูมิไทย ทางช่องทรูปลุกปัญญาโทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรมครับ